อืมอืมอืม
เป็นไงสิ
อืม
แล้วก็คือจะ
คือนี่มันคืออะไร
จี๊ดจ๊าด
ไม่เดี๋ยวก่อน
ที่จาน
เปรี้ยวเผ็ด
ไม่เดี๋ยวก่อน ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่บ้านตอนนี้เหลืออะไรนะ
เค็ม
อืม
เหลือก้างเหลือเหลือกับโอกา
รวมแล้ว
อ๋อ
เลแล้วก็เหลือแบบนี้
โอ้โห อืม
ได้เบียร์วันสองสามขวดเอาแล้วผมพอแล้ว มักน้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนนะ
อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนถนนห้วยมงคลห้วยมงคลหัวนา
แขก ห้วยมงคลหัวนา
ใช่
เส้นนี้วิ่งถ้าถ้าวิ่งมาเมื่อวิ่งมาจากบายพาสใช่ไหมถนนบายพาสสามวิ่งมาก่อนจะเข้า
อ่า ก่อนถึงสี่แยกห้วยมงคล
ก่อนจะถึงแก้ว
ประมาณเกือบเกือบสามกิโล
ก็จะถึงนี่ครับ ร้านอร่อย ซุปหางวัวอาหารป่า ลองมาแล้วใช่ไหม
ยัง
เอาโถ่เอ้ยผมมาลองมาแล้ว
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนู้นร้านหนึ่งไม่รู้ร้านเดียวกันเปล่า
นะ
อ่าแต่ว่าอร่อย
ลองมาแล้วตาบอกว่าซุปหางวัวอร่อยมาก แล้ววันนั้น
อาเทียม อาเทียมมากินบ่อย
อ่า แล้ววันนั้นตาซื้อไปที่ไหนโอ้อร่อยอร่อยฮะจริง
อ๋อแต่พี่แต่พี่ยังไม่ได้มากินที่นี่
ยังไม่ได้กินแต่ตาตาบอกแล้วก็ตาซื้อวันนั้นซื้อไปที่ไหนวะเดี๋ยวอ๋อไปไล่พี่โจ
อ๋อตาซื้อไป อืม
อร่อยมากหลวงพี่
พี่เอาเอาเบียร์ใช่ไหม
อุ้ยหลวงพี่
พี่ฉันก่อน
เลย เลย
ไม่ฉันนะ
เลย เลยเพจ
เดี๋ยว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 ค่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปรุงเอา
เดี๋ยวค่อยอปติโยอโรจิมิเอาดีกว่าท่องได้บทเดียวเนี่ย
เออ
อปติโยอโรจิมิเนี่ย
ขออีกทีดิ
อปติโยอโรจิมิลงอาบัติปลงแม่งทุกวัน
ไอ้เหี้ยโอ้ยแขกหลังเกิดอยู่แน่นอนจริง มาแล้ว
อืมอืมอืม
เป็นไงสิ
อืม
แล้วก็คือจะ
คือนี่มันคืออะไร
จี๊ดจ๊าด
ไม่เดี๋ยวก่อน
ที่จาน
เปรี้ยวเผ็ด
ไม่เดี๋ยวก่อน ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่บ้านตอนนี้เหลืออะไรนะ
เค็ม
อืม
เหลือก้างเหลือเหลือกับโอกา
รวมแล้ว
อ๋อ
เลแล้วก็เหลือแบบนี้
โอ้โห อืมโอ้โหน้ำลายสอเลยกู
ไม่เอาเอาไม่ไม่เอาอย่างละแพ็คแต่ว่าตอนเนี้ยคือเอาเลย เพราะว่าอยู่ด้วยกันตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาจะกับเพชรแต่ที่บ้านเหลืออะไร
ฮะ เป็นไง พูดสักทีสิ
แต่
ขอชิมก่อน
โอ้โห
ไม่เพราะมันมีขาดอะไรไปอะ
โอ้โห
หรือว่า
หน้ามึงนี่ ฟินมาก
นัวนัว
ดูมา
เนื้อเปื่อย
อืม
น้ำซุปอร่อย
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โดนอ่า
อีกามั่วขนาดอีกามั่วขนาด
ไม่ไม่จะเอาเลยเพราะพี่ตอนนี้ไม่ไม่อยู่นี่ไงอืม
เดี๋ยวลองมั่ง
อืม
เออ
ผมสั่งมาเป็นเป็นถ้วยเลย
เออ ที่บ้านเหลืออะไรนะ
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
เหลืออะไรนะ
น้ำก่อน
อ่างั้นโอเคเอาเอางั้นเอามาให้นะอย่างละแพ็ค
หอมพริก นะ
หอมพริกสดพริกสดพริกสด
เออหอมพริกสด
อืมเอาถุงมาด้วยนะ
ใช่ได้ใช่ได้
อืม โอ้โฮ
ใส่ใส่ถุงมาให้ด้วย
สั่งกลับบ้านเลยครับ
โอ้โฮ โดน
เพราะที่น้ามีอยู่แล้วอย่างละแพ็คอยู่แล้ว
โอ้
เอาละค่ะ
โอ้โฮ สุดยอด อุ๊ย
โอ้สร้างเลยนะ
อื้อฮือ โดนเลย
แซ่บหลายเด้
ไอ้นี่เนื้อแดดเดียว
อ
เนื้อแดดเดียวมาตัดหน้ากู เอาก่อนเลย อุ๊ย ร้อน
ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
อือฮึ
นะ
อืมเดี๋ยวเอาไปบอกไม่ได้เลย
อื้อฮือ
สั่งกลับบ้าน
เนื้อแดดเดียวก็อร่อย
สั่งไหมนะ
หือ
จะต้องสั่งใช่ไหม
อ่ะเอาไปให้ฝากคุณนายนะ
รสพอดีเลย โอ๊ย อร่อยว่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ซุปหางวัวต่อ อร่อย อืม ข้าวมาเยอะมาก โอ้โฮ ข้าวสวยร้อนๆ
อืม
ส่างเลย
เนื้อแดดใช่ไหม
ร้อน
อืมเนื้อนี่แบบ เนื้อนี่มันต้องกินเหนียว
เออ อย่าเหนียวเกินดิ
ๆไปดูรายการไอ้นี่ไหมไอ้โตซีรีส์ฟูอะ
อืม
อืม
กินไปทำรายการเนื้อแท้
ไข่ไข่เนื้อไข่เนื้อนะ
เออ
อบเขียงไข่หมูเนื้อนะบังไปฟังนี้
หนังโตอะชอบกินเนื้อเพราะว่า เนื้อมันเหนียวหมูอะมันเนื้อมันจะแบบนิ่มอ่ะ
อืม
ผมไม่ชอบกิน
เอาป้าครับ เอาต้มแบบเนี้ยครับ ใส่ถุงพิเศษถุงหนึ่งจ้ะ
พิเศษเนื้อนะไม่ใช่พิเศษน้ำ
บางคนไม่ชอบกินเนื้อไก่ก็ต้องกินไก่บ้าน ไก่เนื้อ
ซุปของเราคือปกติมันก็ถุงละร้อยแล้วค่ะ พี่เอาพิเศษเอาเท่าไหร่อะคะ
อ๋อ อ่างั้นก็เอาถุงถุง
ปกตินะร้อย
อ่า นะลงมา
เอออื้อฮือ
เป๊ะนอน
นี่ทำให้ เผื่อไม่รีบไปไหนนะ อื้อฮือ นี่คนมะม่วงนี่ จบเลย
เบียร์ลัง
หลับยาว
อื้อฮือ นอนสิ
ไล่เลยนะไปสลัมนะสี่
โอ้
นี่มันอันนี้มันเส้นไหนเนี่ย
ห้าโมงนะโห
ถ้าวิ่งมาเส้นเส้นนู้นเนี่ย
เดี๋ยวจะไปออก
เนี่ยเนี่ยถ้าวิ่งเราวิ่งตรงเลย
เพชรเกษมอยู่ไหน
นู่น
ไม่นี่วิ่งตรงไปนี่บายพาส
บายพาส
บายพัดฟังฟังฟังห้วยมงคล
ไม่
เออ
บายพาสไงจากจาก
บายพาส
จากชะอำมาป่าไงพี่คือหลักอ่ะ
อ๋ออ่า
อ่า
ถ้าวิ่งตรงไปนี่ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยวิ่งยาวเลย
อ๋อ มันจะไปเอาตรงไหน
ไม่
ไปสี่แยกปะ
พี่กลับนี่กลับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับนี่เจอไฟแดงเลี้ยวขวา แล้วก็เจอไฟแดงอีกก็เลี้ยวขวา เอ้ยเลี้ยวซ้ายไปหนองพับ
กูต้องออกของพับ
อืม
อ๋อไปไปรีไปรีสอร์ทใช่ไหม
อืม
เออ
อ๋อถ้าไปรีสอร์ทวิ่งวิ่งย้อนกลับไปนี่ใช่ใช่ถูกป่ะ
ตรงไปเลยอะตรงไปเลยก็ได้
ไอ้ตรงนั้นน่ะประมาณห้าร้อยเมตรมันทำได้ด้วย
อะไร
เออลาดยางแล้ว
มาแล้ว
เพิ่งทำ
น่าจะเพราะป้ายมันยังไม่ออกก่อน
อืม
ไม่จริงอะเดี๋ยวพี่ออกพี่ก็ได้เหมือนไฟไฟแดงใช่ไหมตอนที่ตอนตอนที่จับนะจับแล้วที่ว่าซื้อเบียร์เมื่อเช้าอ่ะ
อืม
อ่าซื้อเบียร์ปุ๊บเราเจอไฟแดงใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายแต่พี่ตรงไปเลย
อ่า อืม
ออกมันจะไปออกนู่นเลยใส่งาม แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าออกเรียกของพับ PS มันมีอยู่แล้ว
อืมวิ่งตาม GPS อะ GPS มันไม่ดีอย่างอะมันทำให้คนเราไม่จำ
อืม
ไปไหนไปไหนก็ GPS
แต่มันก็ดีอย่างตรงที่ถ้าถ้าเราไม่รู้เราต้อง
แต่มันก็เร็วไง
เนี่ยพอพอออกไปไปนี่ไปเจอสี่แยกวัดห้วยเลี้ยวขวาก็ออกไปสามแยกเหมือนเดิมเอ้ยสี่แยกเหมือนเดิมสี่แยกที่วิ่งตอนวิ่งเข้าจากบายพาสมา
ได้สองเส้น
เลี้ยวซ้ายอีกทีวิ่งยาวก็ไปเจอสี่แยกหนองพับแล้วอันเนี้ยขวายาว
ได้ เช้าพี่ก็มาเส้นนี้นี่ใช่ไหม
นี่มันพับอะ
ใช่
ไม่ได้มานานแล้ว มาอ่ะมันลาดยางแล้วเหรอ
โดนเด้งตั้งกี่คนแล้วตรงนั้นนะ
ฮะ
เด้งตั้งกี่คนแล้วหัวหน้ากรมชนเด้งไปคนละผมมาไม้ฟ้อง ตลกดิ
แทนที่จะเออเอื้อไปให้มันเกิดประโยชน์มันก็เกิดกับก็ไม่เกิดกับใครนะ
ถูก